หลังได้พรจากพระศิวะ ทศกัณฐ์มีฤทธิเดชเหนืออสูรและเทพจำนวนมาก เขาเริ่มเดินทางขยายอำนาจ และได้มายังนครรากษส เมืองยักษ์ขนาดใหญ่ซึ่งมีท้าวสหัสปมันเป็นกษัตริย์ ที่นั่น ทศกัณฐ์ได้พบนางมณโฑบุตรีของท้าวสหัสปมัน นางมีรูปงามสง่า จิตใจอ่อนโยน ผิวผ่องประดุจงาช้าง ใบหน้าเรียวงามดั่งเทพอัปสร ทศกัณฐ์พึงใจในความงาม และท้าวสหัสปมันก็ให้การต้อนรับทศกัณฐ์อย่างเกรงอำนาจ จึงยอมยกลูกสาวให้เป็นอัครมเหสี ทศกัณฐ์อัญเชิญนางมณโฑกลับกรุงลงกา และจัดพิธีอภิเษกอันยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยแสงไฟ คบเพลิง กลองศึก และเสียงสังก้องไปทั่วพระนคร นางมณโฑจึงกลายเป็นอัครมเหสีของทศกัณฐ์ผู้ให้กำเนิดโอรสผู้สำคัญที่สุดแห่งลงกาในตอนต่อไป อินทรชิต นี่คือจุดเริ่มต้นสายเลือดร่านอสูรผู้ทำให้สวรรค์และโลกมนุษย์หวาดเกรง